บุญญาบารมีแผ่นยันจันนาคาเรียกทรัพย์ครับ แผ่นนี้เลยนี่ คุณครูบอกได้จากเสี่ยยะไปถูกหวยลาว สองหมื่น กว่าบาทนี่ มื่อนั้นเสี่ยยะพ้อหน้าเลาเป็นวันเกิดเลาเสี่ยยะเลยเอาของขวัญชิ้นเนี่ยไปให้เลาครับ เป็นแผ่นยันจันนาคาเรียกทรัพย์ เลาก็สาธุในหัว แล้วเลาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณครูจะเอาเลขเลข serial number เนี่ยไปซื้อหวยลาว ลาวว่าจังสั่นเนาะพี่น้อง นี่ ขอบคุณค่ะเสี่ย ลืมเมาส์เลยถูกหวยลาว สองหมื่น บาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนำเรายังบ่พอเล่าก็เลยโอนเงินมาเฮ็ดบุญนำนี่ โอนเงินมาเฮ็ดบุญนำแล้วก็ขอบูชาต่อครับนะครับ ไปเว้าปากต่อปากต่อให้ร้านเสริมสวยให้ครูบาอาจารย์ทาง วัฒนาเราก็บอกว่าขอบูชาร่วมด้วยนะครับ นี่เลยยันนาคาเรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกระเรียกลาภเรียกวาสนาบารมี นี่แหละครับ บารมีที่เพิ่นสร้าง ขอให้เฮามีแฮงศรัทธามีแฮงเชื่อแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอขอพรจากเพิ่นขอโชคขอลาภจากเพิ่นขอในเรื่องที่เฮาหวังนะครับเฮาก็สิสุขสุขสมหวังสำเร็จดังปรารถนานะครับ อนุโมทนาสาธุนำกัน แล้วก็เงินที่เล่าเฮ็ดนะครับ เงินเฮ็ดที่เล่าเฮ็ดบุญนำเสี่ยยะมื้อนี้เสี่ยยะเอามาเฮ็ดบุญที่วัดเขาบรรพตจังหวัดจันทบุรีนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นศาลาใหญ่ไปสวดมนต์ภาวนาต่อนะครับ ผู้ใดที่สนใจนะครับ อยากขอบูชาแผ่นยันจันนาคาเรียกทรัพย์แผ่นนี้ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาขอบูชาได้ ราคาหลักร้อย แต่ถ้าท่านศรัทธาและก็ก่อเกิดบารมีในจิตใจท่าน สิ่งดีๆ สิ่งที่ท่านหวังย่อมมาแน่นอน นี่ยันนาคาเรียกทรัพย์นี่ พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ สีอยู่ตรงนี้ สีทองก็คือพ่อปู่วิรูปักโขนะครับผม สีดำนะครับคือพ่อปู่ดำแสนสิริจันทานคราช มาด้วยยันอา หัวใจพระพุทธเจ้าแล้วก็ยันรวยนะครับ ผู้ใดเอาไปก็มีแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกท่านนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาขอบูชาได้ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน แล้วก็บูชายันจะแผ่นยันจันนาคาเรียกทรัพย์เนี่ยแผ่นยันนาคาเรียกทรัพย์แผ่นนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะเอาหนังสือสวดมนต์พลิกชีวิตให้ด้วย ให้พี่น้องไปสวดพลิกชีวิตพลิกวาสนาพลิกโอกาสของพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้ออนุโมทนาสาธุนำกัน สวัสดีครับ